ที่เห็นอยู่นี่คือประเทศไทยนะคะ วันนี้เหมียวพาแม่มาทานอาหารที่ภัตตาคารกว่างซุ่นค่ะ เป็นร้านอาหารจีนกวางตุ้งสูตรต้นตำรับนะคะ ตั้งอยู่ใจกลางพระรามเก้าเลย วันนี้เหมียวพาแม่มากินหม้อไฟนะคะ นี่คือห้อง วี ไอ พี นะคะ เดี๋ยวมาดูรายอาหารกันดีกว่าอลาสก้าเนี่ยเนื้อสดหวานอร่อยมากทุกเนื้อวากิวหรือว่าพวกลายอาหารทะเลอาหารสดต่างๆ
ปู คน
จะบอกว่าเขาใช้ของดีมีคุณภาพมาก
ระดับ
พรีเมียมอันนี้การันตีเลย แล้วพวกหอยเนี่ยเห็นปะตัวใหญ่โคตร ปลาเก๋าทะเลคือแบบเนื้อโคตรสด เหมียวมากินหม้อไฟใช่ไหมน้ำซุปที่เหมียวกินอ่ะมันเป็นซุปไก่บ้านตุ๋นกระเพาะปลา คือเป็นซุปที่อร่อยมาก เนี่ยเนี่ยเนี่ยอร่อยมากทุกคน
อร่อยมาก อร่อยจริงๆ อร่อยจริงๆ
ที่นี่เขามีหลายห้องนะคะ จะมาจัดงานเลี้ยงหรือจะมาคุยธุรกิจสำคัญสำคัญก็เหมาะมากๆด้วย
ภัตตาคารนี้รู้สึกหรูหรามาก
หรูหรามากเลยใช่ไหม
อืม
เหมาะกับใครเนี่ย
เหมาะกับแม่เลย
我们家是一个粤菜餐厅，主要是主打的粤菜跟海鲜火锅。然后我们也有独立的包间，而且私密性极强。如果说预约的话，可以线上打电话，线下也可以联系我们，那边都有名片。对。
มาไม่ยากนะคะ จะมา เอ็ม อาร์ ที หรือจะขับรถมาก็ได้ เดี๋ยวแปะรายละเอียดไว้ด้านล่างนะ ไปแล้วบาย